สามสี่
พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา
ตามฉายาของเรา
ตามฉายาของเรา
พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้น
ตามพระฉายาของพระองค์
ตามพระฉายาของพระองค์
พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง
เป็นชายและเป็นหญิง
เป็นชายและเป็นหญิงเท่านั้น
พระเจ้าทรงประทานให้ทั้งชายและหญิง
ให้มีพระลักษณะอย่างที่พระองค์ทรงเป็น
ให้มีพระลักษณะอย่างที่พระองค์ทรงเป็น
มนุษย์มีศักดิ์ศรีและมีเกียรติ
มนุษย์มีคุณค่าและมีเป้าหมายชีวิต
มนุษย์มีการทรงสถิตและรับการอวยพร
ฉันภาคภูมิใจที่ทรงให้ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิง
ฉันเป็นสตรีที่พระองค์ทรงรัก
ฉันเป็นสตรีที่พระองค์ทรงโปรดปราน
ฉันได้รับพระคุณอันไพบูลย์ผ่านทางพระเยซูคริสต์
ฉันได้รับพระพรอันอุดมผ่านการอวยพรของพระองค์
ฉันได้รับความรักอันมั่นคงผ่านความรักนิรันดร์กาล
ฉันและเธอมีของประทาน มีความสามารถ
ที่เหมือนกันและที่แตกต่างกัน
ที่เหมือนกันและที่แตกต่างกัน
ทรงประทานให้ตามชอบพระทัย
ที่เหมาะกับเราแต่ละคน
อย่างเหมาะสมกับเราทุกคน
ฉันจะรับใช้ด้วยของประทาน
รับใช้ด้วยความรับผิดชอบและซื่อสัตย์
รับใช้ด้วยความเต็มใจและถ่อมใจ
ฉันจะรับใช้ด้วยพลังของสตรี
ด้วยพลังของสตรี
ด้วยพลังของสตรี
พลังสตรีมาจากไหน
พลังสตรีมาจากไหน
พลังสตรีมา
ไหนไหนอีกรอบหนึ่ง
ตรงไหน
พลังสตรีมาจากไหนอ่ะโอเค
หนึ่งสองสามพลัง
สามสี่
เอาไหนไม่ใช่เอาตรงนี้เหรอ
ไม่พลังสตรีมาจากไหน
โอเคเอาหนึ่งสองสามพลังสตรีมาจากไหน
พลังสตรีมาจากไหน
พลังสตรีมาจากไหน
พลังสตรีมาจากความเชื่อวางใจในพระเจ้า
เชื่อวางใจในพระเจ้า
เชื่อวาง ใจในพระเจ้า
พลังสตรีมาจากการติดสนิทใคร่ครวญพระคำพระเจ้า
เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระคำ
เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระคำ
พลังสตรีมาจากการอธิษฐานวิงวอน
อธิษฐานวิงวอนทูลขอ
วิงวอนทูลขอด้วยความเชื่อ
ทูลขอกำลังจากพระเจ้า
ทูลขอปัญญาจากพระเจ้า
ทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า
จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพ อันทรงพลังของพระองค์
จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า
จงรับอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์
จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพ อันทรงพลังของพระองค์ และนี่คือแหล่งที่มาแห่งพลังของสตรีทุกคน เสน่ห์เป็นของหลอกลวง
เสน่ห์เป็นของชั่วคราว
เสน่ห์ไม่จีรังยั่งยืน
เสน่ห์เป็นของหลอกลวง และความงามก็เปล่าประโยชน์
เสน่ห์เป็นของชั่วคราว และความงามก็เปล่าประโยชน์
เสน่ห์ไม่จีรังยั่งยืน และความงามก็เปล่าประโยชน์
แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้า สมควรได้รับคำสรรเสริญ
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 สตรีที่ยำเกรงพระเจ้า สมควรได้รับคำสรรเสริญ จงรับใช้ด้วยพลังแห่งสตรี และถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า
โอเค ก็คุณซิ.